ใครเอาเครื่องตัดหญ้า ใครเอาเครื่องตัดหญ้าขึ้นไปถึงบนฟ้าเนาะ ผู้ใดเอาเครื่องตัดหญ้าไปเทิงฟ้า เสียงเครื่องตัดหญ้ามาจากไหน เขามองเห็นเราไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เหมือนโดนลมพัด ดับเครื่อง อ๋อ ไม่ได้ดับเครื่อง เขาผ่อน เหมือนจะลงจอด ดูครับ อยากเห็นพารามอเตอร์ รองเท้าก็ไม่ใส่ มันก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นเอง ไปไหนแล้วล่ะ นี่ คันนี้ คันนี้ลงต่ำมาก มีสองคัน มาใกล้ๆ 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 ชึบ นี่ โอ้ คันนี้ฉวัดเฉวียง โอเคนะครับ สำหรับ เอ้า มีอีกคันหนึ่ง เฮ้ย ทำไมเยอะจังเลยวันนี้ ปกติเคยเห็นแค่คันเดียวสองคัน วันนี้มีตั้งสามเนี่ย ดู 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 นี่คันที่สาม เพิ่งเจอ ใครเอาเครื่องตัดหญ้าขึ้นไปบนฟ้า ที่ไหนได้พารามอเตอร์นี่เอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบินผาดโผนของพารามอเตอร์นะครับ ที่ท้องฟ้าอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ไม่รู้ทีมงานไหน ปกติเขาก็มาประจำแหละ เพิ่งเคยเห็นล่าสุดวันนี้แหละ ตั้งแต่เดือนมกราก็คือครั้งแรกอะนะ ปี 2565 ก่อนหน้านั้นก็เคยเจออยู่ ประมาณสูงสุดก็สองคัน อันนี้เจอสามเลย <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บาย